วันนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาติวข้อสอบเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์นายสิบตำรวจเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า นะครับ เพราะว่าคลิปติวก่อนหน้านี้เป็นข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ ใช่ไหมอ่าคลิปติวนี้ก็จะเป็นข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า นะครับ อ่าเราไปดูกันเลยนะครับว่าข้อที่ สิบเอ็ด เขาถามว่าอะไรนะครับ เราไปดูกันเลยข้อที่ สิบเอ็ด เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ข้อที่ สิบเอ็ด เขาบอกว่าระบบเซิร์ฟเวอร์หมายถึงข้อใดใช่ไหม ระบบเซิร์ฟเวอร์หมายถึงข้อใดอ่าเซิร์ฟเวอร์คืออะไรนะครับกคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการทรัพยากร ขอการนำเครื่องคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล คอระบบที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการสำรองไฟฟ้า งอองค์ประกอบหลักที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้สมบูรณ์ นะครับ พวกเราตอบข้อไหนกันเอ่ยข้อนี้ให้เวลาทำไม่ถึง สามสิบ วินะครับอ่าให้เวลาทำไม่ถึง สามสิบ วินะครับ ลองตอบกันดูนะครับว่าจะถูกไหมนะครับลองตอบก่อนที่จะเฉลยนะครับ ลองทดสอบตัวเองนะครับเหมือนเดิมห้าข้อจากข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า เกณฑ์ผ่านข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า มันมีจำนวนข้อสอบห้าข้อใช่ไหม ก็เกณฑ์ผ่านเหมือนเดิมผ่านสี่ข้อนะครับสำหรับคลิปคลิปคลิปติวนี้นะครับคลิปติวนี้ก็มีห้าข้อเนาะก็คือข้อที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า รวมเป็นห้าข้อนะครับ ก็ ใครได้สี่คะแนนถือว่าผ่านก็คือมีโอกาสผิดแค่ข้อเดียวนั่นแหละนะครับ <laughs> มีโอกาสผิดแค่ข้อเดียวนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นการทดสอบเราไปเลยนะครับถือว่าเป็นการทดสอบเราไปกับในตัวเลยนะครับ อ่าข้อที่ สิบเอ็ด ตอบอะไรกันเอ่ยข้อที่ สิบเอ็ด ขอเฉลยเลยนะครับข้อที่ สิบเอ็ด ก็คืออะไร ข้อที่ สิบเอ็ด ก็คือ คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการทรัพยากรใช่ไหม ตรงกับ choice กอไก่ นะครับ ตรงกับ choice กอไก่ ยากไหมครับใครถูกบ้างเอ่ยใครถูกบ้างนะครับ ก็ไปดูข้อที่ สิบสอง กันต่อเลยนะครับ ข้อที่ สิบสอง เขาบอกว่าอะไรครับ ข้อที่ สิบสอง เขาบอกว่าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หมายถึงข้อใดใช่ไหม ระบบเครือข่าย นะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเขาบอกว่า ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึงข้อใดใช่ไหมก คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการทรัพยากรขอการนำเครื่องคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล คอระบบที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการสำรองไฟฟ้า งอองค์ประกอบหลักที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้สมบูรณ์ อ่าข้อนี้ให้เวลาทำไม่เกินสามสิบวินาทีนะครับ ตอบข้อไหนกันนะครับลองคิดคำตอบในใจนะครับก่อนที่จะเฉลยว่าเราจะถูกไหมนะครับลองวัดผลตัวเองด้วยว่าจะถูกกี่ข้อนะครับ ก็คือเกณฑ์ผ่านเรา ตั้งร่วมกันก็คืออะไรครับห้าข้อผ่านก็คือสี่ข้อนะครับ <laughs> ก็คือ ไม่ใช่ว่า ทำไมให้ผ่านไม่ให้ผ่านสามไม่ให้ผ่านอะไรก็คือพยายามตั้งอะไรครับ พยายามตั้งเกณฑ์สูงๆไว้นะครับเพื่อฝึกตัวเองนะครับ มันก็เป็นผลดีกับตัวเรานั่นแหละนะครับ สำหรับการตั้งเกณฑ์ที่สูงนะครับ อ่าตอบข้อไหนครับข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสองตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่สิบสองเขาบอกว่าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึงข้อใดเฉลยเลยนะครับ เฉลยก็คืออะไรครับ การนำเครื่องคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลตรงกับ choice ขอไข่นั่นเองนะครับ ตรงกับ choice ขอไข่นั่นเอง ใครถูกบ้างเอ่ยข้อนี้ใครถูกบ้างครับ ถ้าถูกก็ รวมเป็นสองเนาะ ถ้าข้อที่สิบเอ็ดถูกแล้วก็ข้อสิบสองถูกก็เป็นสองคะแนนนะครับ อ่ะก็ ตอบขอไข่เนาะ ต่อไปข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสามเขาบอกว่าอะไรข้อที่สิบสามเขาบอกว่า อุปกรณ์สำหรับการอะไรครับแปลงสัญญาณแอนะล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอล คือข้อใดนะครับอะไรเอ่ยที่อะไรครับ ทำเนี่ยอ่าทำทำหน้าที่อะไรครับแปลงสัญญาณแอนะล็อกเป็น สัญญาณดิจิตอลนะครับกการ์ดแลนขอโมเด็ม คอฮับงอเราเตอร์นะครับ ตอบข้อไหนกันครับ มีการ์ดแลนโมเด็มฮับเราเตอร์นะครับ ตอบอะไรเอ่ยตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ก็ให้เวลาสามสิบวิเหมือนเดิมนะครับ พยายามฝึกทำข้อสอบให้เร็วๆนะครับ พยายามฝึกทำข้อสอบให้เร็วๆนะครับ ตอบอะไรครับข้อนี้ ข้อนี้ก็ ไม่ยากนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ตอบก็คือ อะไรครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับข้อนี้ตอบ ขอไข่นะครับ โมเด็มนั่นเองนะครับ ตรงกับช้อยขอไข่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใครไม่รู้ก็ รู้ไว้นะครับ ก็คือ โมเด็มนะครับ ต่อไปข้อที่สิบอะไรครับ ข้อที่สิบสี่นะครับ ข้อที่สิบสี่เขาบอกว่าอะไร อ่า ข้อที่สิบสี่เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ข้อนี้ก็ ง่ายนะครับ ง่ายนะครับ ข้อใดคือชื่ออะไรครับ ชื่อเรียกของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อใดคือชื่อเรียกของผู้ให้บริการ อินเทอร์เน็ต อ่า ตอบข้อไหนกันเอ่ย ข้อนี้ สามสิบ วินะครับ เริ่มจับเวลาได้แล้วนะครับ ลองตอบกันก่อนนะครับ ถึงจะเฉลย ข้อนี้ อะไรเอ่ย ข้อนี้ ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ข้อนี้ก็คือ ตอบช้อยงองูนะครับ งองูนั่นเองนะครับ ตอบช้อยข้อที่สี่นะครับ อ่า ไอ เอส พี นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่สิบห้ากัน ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคลิปติวนี้นะครับ ซึ่งจะพยายามทำคลิปให้ สั้นที่สุดนะครับ เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่พวกเราจะเข้ามาติวกัน เพราะว่าบางคนเห็นคลิปติวมัน มันเวลามันนานใช่ไหม เออ ก็ไม่อยากจะเข้ามาดู ก็ไม่อยากจะเข้ามารับความรู้ ก็จะพยายามทำคลิปให้ เวลามัน กระชับที่สุดนะครับ แต่ ก็ให้ได้ความรู้คุณภาพเหมือนเดิมนะครับ อ่า ข้อที่สิบห้าเขาบอกว่าอะไร ข้อที่สิบห้าเขาบอกว่าข้อมูลสามสิบสองบิต มีกี่ไบต์อ่ะ ทบทวนกันไหม ทบทวนเรื่องบิตเรื่องไบต์กันไหม นะครับ แปดบิตกี่ไบต์ครับ แปดบิตมีค่ากี่ไบต์ครับ แปดบิต ตอบหนึ่งไบต์ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่ะ ทบทวนนะครับ แล้ว หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ล่ะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์มีค่าเท่ากับหนึ่ง เค บี เค บี คืออะไร ใครรู้ เค บี คืออะไร กิโลไบต์นั่นเองนะครับ แล้ว หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เค บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม บี นะครับ หนึ่ง เอ็ม บี เอ็ม บี คืออะไร เอ็ม บี ก็คือเมกะไบต์นะครับ เอ็ม บี ก็คือเมกะไบต์ แล้ว หนึ่งพันยี่สิบสี่ เอ็ม บี ล่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า M นะครับ ไม่ใช่ K อ่า เขียนผิดนะครับ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ เอ็ม บี นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ เอ็ม บี มีค่าเท่ากับหนึ่งกิกะไบต์ใช่ไหม หนึ่ง G อะไร หนึ่ง จี บี นะ หนึ่ง จี บี เพราะฉะนั้น หนึ่งพันยี่สิบสี่ จี บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับหนึ่งอะไรครับหนึ่งเทราไบต์หนึ่ง ที บี หนึ่งเทราไบต์ก็คือหนึ่ง ที บี นั่นเองนะครับ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ อะไรครับ ที บี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับหนึ่งอะไรหนึ่ง พี บี เพทาไบต์ใช่ไหมหนึ่ง พี บี นะครับหนึ่ง พี บี เพทาไบต์อ่า ก็ทบทวนนะครับ ทบทวนเฉยๆนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็มันเกี่ยวข้องเฉพาะบรรทัดแรกนี่แหละ เนี่ย มันเกี่ยวข้องเฉพาะบรรทัดนี้นะครับ ซึ่งข้อที่สิบห้านี่นะครับ แต่พวกนี้ก็คือทบทวนนะครับ ทบทวนให้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ของแต่ละค่านะครับ ก็ตามที่เขียนให้เลยนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ อ่ะ เริ่ม แปด บิต มีค่า หนึ่ง ไบต์ใช่ไหม หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ มีค่าเท่ากับ เค บี หนึ่ง เค บี ก็คือ หนึ่ง กิโลไบต์นั่นเอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมกะไบต์ หนึ่ง เอ็ม บี ใช่ไหม หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิกะไบต์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เทราไบต์ นะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เทราไบต์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพทาไบต์ ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูกันเลย ข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบห้าคืออะไร ข้อที่สิบห้าเขาบอกว่าข้อมูล สามสิบสอง บิต มีกี่ไบต์ อ่ะ ซึ่ง แปด บิต มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เนี่ย หนึ่ง ไบต์ ใช่ไหม แล้ว สามสิบสอง บิต มีค่ากี่ไบต์ เราก็อะไรครับ เอา สามสิบสอง เนี่ย เขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ สามสิบสอง หารอะไร หาร แปด ใช่ไหม เพื่อที่จะ อ่า หาจำนวนไบต์ ใช่ไหมครับ เพราะว่า หนึ่ง ไบต์ มีค่า แปด บิต นะ เพราะฉะนั้นเราเอา สามสิบสอง หาร แปด แปด หนึ่ง เป็นอะไร แปด หนึ่ง แปด แปด เท่าไหร่ สามสิบสอง แปด สี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอบตรงกับช้อยคอ ก็คือ สี่ ไบต์นั่นเองนะครับ สี่ ไบต์นั่นเอง ก็ง่ายๆ ใช่ไหม ถ้าเรารู้ บางคนก็ไม่รู้ก็ทำไม่ได้นะ ถึงมันจะง่ายแต่บางคนไม่รู้ก็ทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถึงจะง่ายยังไงเราก็ต้องรู้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปติวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามคลิป อ่า คลิปติวต่อไปก็คือข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบ เนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ